โรงเรียนบ้านเขาหิน นิกรราชบำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสาม ตั้งอยู่ที่เลขที่ สองหกเก้าทับสิบแปด หมู่ที่ หก ตำบลบ่อวิน อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ตั้งอยู่บนเนื้อที่ที่ได้รับจากการบริจาคของคุณลุงนิกรและคุณป้ากิมเอง สุภาพร เป็นเนื้อที่ทั้งหมด สี่สิบ ไร่ ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงานของนายเตรียมพลขอดคำ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาหิน นิกรราชบำรุง และนางสาวสุภัตราปองได้ รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาหิน นิกรราชบำรุง มีผู้บริหาร ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ทั้งสิ้นจำนวน สามสิบ คน ปัจจุบันมีนักเรียนระดับปฐมวัยจำนวน สี่สิบ คน สอง ห้องเรียน ระดับประถมศึกษาจำนวน สี่ร้อยสามสิบเอ็ด คน สิบห้า ห้องเรียน รวมทั้งสิ้น สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม คน สิบเจ็ด ห้องเรียน โรงเรียนบ้านเขาหิน นิกรราชบำรุง ได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปี การศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามมาตรการการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง ด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเขาหิน นิกรราชบำรุง ได้ดำเนินการตามมาตรการด้านความปลอดภัย โดยมีการจัดสวัสดิภาพ ดูแลช่วยเหลือนักเรียนมีการจัดสภาพแวดล้อมและปรับปรุงภูมิทัศน์รอบบริเวณโรงเรียน ห้องเรียนห้องปฏิบัติการห้องน้ำอาคารเรียนและอาคารประกอบให้มีความปลอดภัย มีการให้บริการด้านโภชนาการและสุขภาพของนักเรียน ด้วยโปรแกรมไทยสคูลลัน มีแผนบริหารจัดการความปลอดภัยในสถานศึกษา ที่ส่งเสริมให้นักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษา ปรับตัวรับมือต่อผลกระทบต่อภัยต่างๆ นอกจากนี้ ยังมีการให้ความรู้เกี่ยวกับโทษและภัยของยาเสพติด การเล่นพนันออนไลน์ ด้านที่สอง การสร้างโอกาสในการเรียนรู้และสร้างภูมิคุ้มกัน โรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เช่น การวางแผนการเยี่ยมบ้านนักเรียน ร้อยละหนึ่งร้อย การจัดกิจกรรมแนะแนวการศึกษา มีบุคลากรที่คอยให้คำแนะนำปรึกษากับนักเรียน มีคลินิกเสมารักษ์ มีการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ตามความถนัดความสนใจและเหมาะสมกับวัยของนักเรียน เพื่อพัฒนาทักษะด้านวิชาการ ด้านทักษะอาชีพและทักษะการดำรงชีวิตอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโทษและภัยที่จะเกิดขึ้นจากการใช้อินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยี รวมไปถึงการป้องกันภัยคุกคามจากอินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยี ด้านที่ สาม เครือข่ายและการสร้างความร่วมมือ ทางโรงเรียนมีการประสานความร่วมมือและสร้างเครือข่ายกับหน่วยงานอื่น เพื่อจัดเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ดูแลรักษาความสงบ ความปลอดภัยของสถานศึกษา มีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นทั้งภาครัฐและเอกชน ร่วมจัดกิจกรรมเสริมทักษะชีวิต ทางโรงเรียนมีการอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติงานของพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา สนธิกำลังกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ชุมชน ผู้ปกครองในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้านที่ สี่ การจัดการสนับสนุนค่าใช้จ่าย โรงเรียนถือปฏิบัติตามแนวทางของโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาลจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน เช่น การมอบอุปกรณ์การเรียน การส่งเสริมให้นักเรียนในเขตพื้นที่บริการได้เข้ารับการศึกษา จัดหาทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ด้อยโอกาส จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนโดยคำนึงถึงความปลอดภัยถูกต้องตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ ด้านที่ ห้า แผนเผชิญเหตุ โรงเรียนมีการจัดทำแผนเผชิญเหตุ โดยระบุขั้นตอนการปฏิบัติ เมื่อเกิดเหตุ ทั้งก่อนเกิดภัย ขณะเกิดภัย และหลังเกิดภัย นอกจากนี้ยังมีการกำหนดสถานการณ์ และปฏิทินการซักซ้อมการเผชิญเหตุ เพื่อความปลอดภัยของชีวิต ทรัพย์สินของคณะครู นักเรียนและผู้ปกครอง เช่น การซ้อมเหตุการณ์ผู้ร้ายมีอาวุธบุกเข้ามาในโรงเรียน หนีซ่อนสู้ จุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรี เขต สาม ด้านการบริหาร โรงเรียนบ้านเขาหิน นิกรราษฎร์บำรุง มีการประชุมครูบุคลากรเพื่อวางแผนการดำเนินการจัดการศึกษาก่อนเปิดภาคเรียน จัดทำคำสั่งครูประจำชั้นเรียนและคำสั่งมอบหมายงานให้ครูรับผิดชอบที่ตรงตามความรู้และความสามารถ จัดทำแผนปฏิบัติการของโรงเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีโครงการ กิจกรรม ที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรี เขต สาม เช่น กิจกรรมค่ายคุณธรรมจริยธรรม และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเพื่อพัฒนาทักษะด้านต่างๆ การปลูกฝังทัศนคติพฤติกรรมและองค์ความรู้ในการใช้สื่อสังคมออนไลน์อย่างสร้างสรรค์ สอง ด้านอาคารสถานที่ โรงเรียนบ้านเขาหิน นิกรราษฎร์บำรุง มีการเตรียมความพร้อมด้านห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ มีความสว่างเพียงพอ สะอาด อากาศถ่ายเทได้ดี สภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนเอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน